สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับคลิปตามเม้นต์เหมือนเดิมนะครับผมนะรอบนี้ก็มีอ่าสองคำขอนะครับที่อ่าคล้ายๆกันนะครับ ก็อ่าจับมารวมในคลิปเดียวเลยนะครับนะก็จะมีอ่าหาของทำดาวแหลมนะครับ ก็คือปลุกพลังแท้จริงนะครับผมแล้วก็หาเหรียญปลุกพลังให้ได้เยอะๆเนี่ยหาได้จากไหนบ้างนะครับผมนะเราก็จะรวมเลยเพราะว่าอ่าสองอย่างเนี่ยมันอ่าการจะทำดาวแหลมเนี่ยมันต้องใช้เหรียญปลุกพลังอยู่แล้วนะครับนะก็เลยจับมัดรวมเลยนะครับผมอ่าส่วนคนที่ขออ่าขอมาทีหลังเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะครับนะนะก็คิดว่าน่าจะได้วันละคลิปนะครับนะหลังจากคลิปนี้ปล่อยก็ <laughs> ตามคิวนะครับนะก็จะลงเรื่อยๆนะครับนะตามที่อ่ามีคนขอนะครับอ่าผมอาจจะแนะนำวิธีการหาเหรียญปลุกพลังก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวดาวลุงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดาวลุงพูดผิดดาวแหลมเนี่ยเดี๋ยวอ่าถัดจากนั้นนะครับเพราะว่าอ่าเหรียญปลุกพลังลุงอ่ะมันต้องใช้ในการทำดาวแหลมอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้เราก็ไปเริ่มกันที่อ่าหาเหรียญลุงยังไงให้ได้เยอะๆนะครับผมอ่ะอย่างแรกเนี่ย quest รายวันนะครับอ่ะอันนี้คือจริงๆเนี่ยมันหาได้เยอะมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับทรัพยากรที่เรามีเนาะอ่าแต่ถ้าเกิดหาแบบปกติแล้วรวมๆกันเนี่ยยังไงมันก็เยอะนะครับหนึ่งสัปดาห์อ่ะนี่มันก็จะมีจาก quest รายวันนะครับหนึ่งเหรียญแล้วก็อ่า quest รายสัปดาห์เนี่ยประมาณสี่เหรียญนะครับนะนี่ถ้าทำครบนะรอบนี้รอบที่แล้วเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกไปทางซ้ายเนาะอ่าแต่ทางเนี้ยอ่าตัวละครที่เราจะมาซื้อเนี่ยจะอยู่ทางขวานะครับเป็น เอ็น พี ซี คนนี้นะครับนะน่าจะเห็นหน้ากันมาตั้งแต่เปิดเกมแล้วนะครับก็เข้าไปที่ร้านค้านะมันจะมีเหรียญลุงเนี่ยให้ซื้ออยู่นะครับก็คือใช้เหรียญเนี่ยเก้าร้อยซื้อนะอืมก็ได้เยอะอยู่นะครับนะยังไงรีสัปดาห์ก็มาซื้อกันได้นะครับสำหรับอ่าร้านค้ากิลนะอ่านอกนั้นก็จะหาได้จากยิบย่อยอย่างอ่านี่สงครามบอสกลุ่มอัศวินอย่างนี้ทำอ่าแต้มไม่ครบเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันจะหมดแล้วนะครับนอกนั้นจะเป็นอีเวนต์ละนะครับอ่าอีเวนต์ที่หาได้เนี่ยก็จะมีหอคอยนะครับไม่ใช่หอคอยนะครับเขาวงกตใต้ดินนะครับเปิดเมื่อไหร่ก็อ่ามีให้แลกนะครับนะอันนี้นะครับแล้วก็ Final Boss เนี่ยก็จะมีให้แลกนะครับนะปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่นะครับนี่นะครับแลกได้เนี่ยสูงสุดอ่าสิบเหรียญต่ออีเวนต์นะครับแลกได้วันละสองครั้งเนาะถ้าเกิดไม่ลืมนะครับมันก็จะได้นะครับแล้วก็ Arena Hero เนี่ยอ่าก็แลกได้เหมือนกันนะเปิด season ค่อยมาแลกนะครับอันนี้ผมไปแลกอย่างอื่นที่มันจำเป็นดีกว่าอย่างของอัพ costume นะครับอันนี้ <laughs> ไม่ได้แลกนะอ่าใครได้แต้มเยอะๆเนี่ยแล้วเหรียญ แอล อาร์ เหลือเนี่ยก็ไปแลกก็ได้นะครับอันนี้นะอ่ะทีนี้เนี่ยในส่วนของการหาพวกอ่าอีกอย่างหนึ่งลืมนะครับนะอ่ะนี่ในหน้ากิจกรรมเนี่ยนะครับพวกกิจกรรมหมุนรูเล็ตรูเล็ตอะไรพวกนี้มันก็จะมีแจกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็พวกกิจกรรมตีบงตีบอสอย่างนี้นะครับบางอีเวนท์ที่มีเนี่ยก็จะมีแจกมีให้แลกนะครับนะถ้าเกิดไม่ลืมทำนะครับก็จะได้เยอะอยู่พอสมควรนะแล้วแต่อีเวนต์นะครับ อ่ะ ทีนี้ เราพูดถึงในการหาแบบฟรีไปละนะครับ แบบว่าอ่าตามอีวงอีเวนต์หรือว่าตาม quest รายวันทีนี้ฟาร์มได้ที่ไหนนะครับนะอ่ะมันมีที่ฟาร์มนะสำหรับเหรียญปลุกพลังนะครับ อ่ะ เราเข้ามาที่หอคอยโซกาเลสนะครับ ที่ฟาร์มเนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่พิเศษนะครับผม อ่า หอคอยนาฬิกานิรันดร์นะครับ อันนี้นะ อ่ะ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับ เปิด หนึ่ง ครั้งเนี่ยมีเวลา สามสิบ นาที ลงได้ สิบสอง รอบนะครับ สิบสอง ครั้งผู้ผิดนะ หนึ่ง รอบเนี่ยลงได้ สิบสอง ครั้งนะครับ อยู่ที่ อ่า ครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าเกิดทีมใครที่ไม่ได้เก่งมาก อ่า เวลาตรงนี้มันก็จำกัดนะ เออ อาจจะลงไม่ถึง สิบสอง รอบนะครับนะ ตรงนี้ อ่ะ นี่ ก็จะมีเหรียญประมาณ สิบสอง รอบเนี่ย อ่า เท่าที่ผมลองมา อ่า มันจะอยู่ที่ อ่า ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า เหรียญประมาณนั้นนะครับผม ต่อ ต่อหนึ่งรอบนะ อ่า หนึ่งรอบของผมหมายถึงเปิดนาฬิกาหนึ่งรอบนะครับ ลง สิบสอง ครั้งนะ อ่า ไม่งงเนาะ เออ คือเปิดนาฬิกาหนึ่งรอบเนี่ย ผมนับเป็นหนึ่งรอบ จะลง สิบ ยี่สิบ ครั้งอะไรนี้ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมนับการเปิดหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นหนึ่งรอบนะ อ่า เพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งรอบอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ถึงประมาณ สามสิบ กว่านะครับนะ อ่า ถ้าดวงดีหน่อยอาจจะเกือบเกือบสี่สิบเนาะ เออ เท่าที่ผมเคยได้นะ อืม ซึ่งก็ อ่า ถามว่าคุ้มไหม ถ้าเกิดขาดนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็คุ้มนะครับ เปิด เพราะว่าไอเนี้ยมันแจกทุกๆ อ่า แพทใหญ่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถามว่ามันจะได้เยอะยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีนาฬิกาเยอะแค่ไหนนะครับผม ซึ่งถ้าใช้หมด สิบ อันแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะใช้เวลา อ่า สักพักใหญ่ๆเลย ฝ่าจะรีกลับมาตันนะครับ นาฬิกาเนี่ยมันได้เฉพาะตอนอัปเดตแพทใหญ่นะ ถ้าแจกฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิด อ่า แลกเอาเนี่ยมันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับนะ เพราะว่าตัวร้านค้ามันก็มีเวลารีเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญมาใช้เหรียญ อ่า ปลุกพลัง เอ้ย ไม่ใช่เหรียญปลุก <laughs> พูดผิดนะ เริ่มมึนแล้วนะครับ เหรียญตัวเฟสนะครับ ซึ่งมันก็ อ่า ได้ยากเหมือนกันนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าๆแล้วเนี่ยอาจจะมีดองมาเยอะก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ นะ ถ้าถามว่าจะได้เยอะกว่านั้นอีกก็คงจะเป็นการเติมแล้วนะครับนะ ก็ถ้าเกิดไม่ได้อยากเติมแล้วก็อยากฟรีก็ อ่า ทั้งหมดที่ในการหาเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ นะ ก็ตกสัปดาห์หนึ่งก็ อ่า ถ้าเกิดไม่ได้ลงฟาร์มแบบ อ่า ดันเจียนโซกาเลสเนี่ย สัปดาห์หนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ ไม่น่าถึงนะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อสัปดาห์นะ อืม ก็นี่คือเยอะสุดแล้วเท่าที่ผมจะแนะนำได้นะครับ ในการหานะ ถ้าอยากได้เยอะกว่านั้นเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับว่า อ่า ทีนี้จะเป็นการเติมแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ สำหรับของในการหาเหรียญปลุกพลังให้ได้เยอะๆนะครับผมนะ อ่า ประมาณนี้จริงๆนะครับ นะ เยอะกว่านั้นเนี่ยคือเติมแล้วนะครับ อย่างที่บอก อ่ะ ทีนี้มาถึงหัวข้อ อ่า การอัพเหรียญ ไม่ใช่อัพเหรียญนะพูดเหรียญมากไปนะครับอัพดาวแหลมนั่นเองนะครับการอัพดาวแหลมเนี่ย basic ของการอัพดาวแหลมเนี่ยเราต้องมีเหรียญปลุกพลังก่อนนะครับผมนะอ่ะอย่างที่บอกนะครับสามารถไปฟาร์มได้ตามที่ผมบอกนะ อ่าคือจริงๆดาวแหลมเนี่ยอ่าแม่ถ้าไม่ได้รีบนะครับหรือว่างบไม่ได้ ไม่ได้เยอะ คือถ้าไม่ได้จะเติมเกมอยู่แล้วแบบเป็นสายฟรีหรือว่าอยากจะแค่แบบเข้าเข้ามาเล่นแล้วก็แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆนะครับนะแนะนำว่า ให้ดองเหรียญปลุกพลังไว้นะครับแล้วก็ดาวแหลมเนี่ยทำเฉพาะตัว meta นะครับ meta ลง พี วี อี meta ลง พี วี พี เนี่ยสอง meta นี้นะครับนะอ่าทำอย่างน้อยเนี่ย อ่าสักตัวสองตัวก็ได้นะครับไม่ต้องทำทั้งหมดนะครับถ้าเกิดของแบบว่าขาดแคลนจริงๆนะครับแต่ถ้าของเหลือก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณอยากจะทำตัวไหนก็ได้นะครับอ่ะ ทีนี้นะครับ อ่าเราจะมาต่อจากเมื่อกี้หลังจากที่เราไปฟาร์มอ่าเหรียญปลุกพลังเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ การทำดาวแหลมเนี่ย เดี๋ยวผมอ่าเข้าให้ดูกันนะเอาเอาอาร์เธอร์แล้วกันนะอ่า ในกรณีของการทำดาวแหลมเนี่ยเราจะต้องอ่าปลุกพลังให้เป็นดาวรุ้งก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเผื่อคนงงเดี๋ยวผม เอาตัวดาวทองให้ดูแล้วกันอ่ะตัวนี้นะครับอ่ะนี่นะครับคือก่อนหน้านี้มันจะไม่มีดาวเลยนะครับนะมันก็จะมีให้ปลุกพลังนะครับผมอ่าหลังจากปลุกเป็นดาวทองแล้วเนี่ยดาวเหลืองอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่า เราก็กดปลุกพลังอีกรอบคราวนี้มันจะเป็นดาวรุ้งแล้วนะครับมันก็จะมีใช้เหรียญนี่นะครับเหรียญปลุกพลังที่ผมบอกว่าไปฟาร์มเนาะแล้วก็เราสามารถใช้เหรียญตัวละครได้นะครับซึ่งได้เยอะได้แต้มเยอะกว่าแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าเหรียญตัวละครเนี่ยมันเอาไว้แลกอย่างอื่นที่จำเป็นในการลงด่านมากกว่านะครับนะหรือถ้าเกิดใครแบบว่ามีเยอะแล้วนะครับมีเป็นร้อยๆเหรียญก็อ่าถ้ารีบใช้ตัวละครตัวนั้นจริงๆก็ใช้ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ติดอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิด อ่าไม่ได้มีเยอะเนี่ยผมแนะนำว่าเก็บไว้แลกพวกของอ่าใช้ในร้านค้าเหรียญดีกว่านะครับ ใช้ได้ตั้งแต่เหรียญรุ้งยันเหรียญเงินนะครับอ่า ประมาณนั้นนะครับทีนี้เนี่ยพอเราปลุกเป็นอ่า ดาวรุ้งอ่าดาวม่วงก็ได้นะครับเรียกดาวม่วงก็ได้นะเผื่อสับสน อ่าทีนี้พอเป็นดาวรุ้ง ก็ยังเป็นดาวดาวม่วงหมดแล้วเนี่ยนะครับอ่ามันจะมีหัวข้อใหม่ขึ้นมาก็คือปลุกพลังแท้จริงนะครับมันจะเป็นดาวอย่างนี้นะครับ อ่า อ่านี่มันก็จะเป็นปลุกพลังแท้จริงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า ของที่ต้องใช้เนี่ยก็คือตาประทับตำนานนะครับผม อ่าสิบชิ้นนะครับ แล้วก็ใช้เหรียญปลุกพลังแท้จริงนะครับสามชิ้น นะแล้วก็ผนึกความทรงจำอันนี้แล้วแต่เผ่าเนาะก็จะแยกเป็นอ่า เผ่าในเกมนะครับมีมนุษย์ภูตอ่าปีศาจนางฟ้าแล้วก็อันโนนอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามแต่ละเผ่าที่มีนะครับอ่าร้อยเหรียญนะครับแล้วก็จะมีกรณีพิเศษอย่างอ่าตัวแลนสล็อตนะครับที่เป็นสองเผ่า นะก็คือเป็นภูตแล้วก็ อ่ามนุษย์นะครับก็จะใช้ภูตห้าสิบแล้วก็มนุษย์ห้าสิบก็คือใช้อย่างละครึ่งนั่นเองนะครับนะสำหรับตัวที่มีสองเผ่านะครับ อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็น mechanic ในอนาคตนะครับอันนี้ส่วนพวกตัวเก่าๆเนี่ยก็ใช้เต็มนะครับร้อยหนึ่งนะอ่าทีนี้เราจะหาของพวกนี้ได้จากไหนนะครับ อ่าเหรียญอ่าปลุกพลังนะครับตาประทับตำนานเนี่ย อ่าร้านค้าเหรียญ ร้านค้าเหรียญมีแลกด้วยเหรอ ไม่มี อ๋อมีนะครับ อ่าปกติไม่ค่อยได้มาแลกนะครับแต่ว่ามันใช้เหรียญ ยู อาร์ อันนี้ อันนี้ข้ามไปเลยก็ได้นะเพราะเหรียญ ยู อาร์ เนี่ย อ่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยไม่น่าเหลืออยู่แล้วนะครับนะ อ่ะ หาง่ายสุดนะครับก็คือ Arena Hero นะครับอันนี้จะเปิดเป็นซีซั่นนะครับต้องรอเปิดเนาะ อ่าเราก็เล่นไปให้ผ่านนะครับหลังจากผ่านเราก็รับรางวัลนะ อ่า รับรางวัลเนี่ยก็จะก็จะได้เป็นอันนี้นะครับเหรียญ Arena Hero นะครับผมเอามาแลกนะ อ่าเอามาแลกเป็นเหรียญตาประทับตรงนี้นะครับผมอ่าก็หาได้จากที่ Arena Hero นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีบางอีเวนท์ที่มีให้แลกนะครับก็คืออ่าหอคอยอ่าเขาวงกตใต้ดินนะครับก็จะมีให้แลกสูงสุดอยู่ที่สี่สิบชิ้นนะครับต่อ อ่าต่อรอบนะครับ ก็คือต่อกิจกรรมที่เปิดนะครับสำหรับหอคอยใต้ดินอันนี้ก็ต้องรอนะครับถ้าเกิดอ่า Arena Hero ปิดแล้วนะครับนะ แล้วก็จะมีอย่าง Final Boss ที่หาได้นะครับอันนี้แล้วแล้วแต่ Final Boss ด้วยบาง Final Boss อาจจะไม่มีนะครับนะอ่า ยังไงก็ลองมาดูกันได้นะครับนะอ่าต่อมาตาปลุกพลังแท้จริงนะครับตาปลุกพลังแท้จริงเนี่ยอ่าง่ายสุดง่ายสุดคือการคราฟนะครับผมนะ อ่าเราก็เอาเหรียญ อันนี้นะครับนะ เหรียญปลุกพลังเนี่ยมาคราฟนะครับ หนึ่งชิ้นใช้สิบสองนะครับก็คือเราใช้สามชิ้น อ่าเราก็เลือกได้สามชิ้นนะครับจะอยู่ที่สามสิบหกนะครับเราใช้เหรียญปลุกพลังปกติเนี่ยสามสิบหกชิ้นแลกเป็นเหรียญปลุกพลังแท้จริงเนี่ยได้สามชิ้นซึ่งก็คือเปลืองมากๆนะครับถึงได้ <laughs> ผมถึงได้แนะนำว่าทำเฉพาะตัวที่เราจำเป็นจริงๆนะครับนะถ้าของไม่ได้เหลือนะครับ อ่ะทีนี้ต่อมานะครับจะเป็น อ่าอะไรนะ <laughs> อ่าผนึกความทรงจำนะครับผนึกความทรงจำเนี่ยหาได้จากอ่า ศึกราชาเทพอสูรนะครับอีเวนต์นี้เลยนะใครยังไม่เปิดก็เล่นในเรื่องไปนะครับผมนะ นะผมจำเรื่องบทไม่ได้แล้วว่ามันถึงอ่ามันต้องเล่นผ่านบทไหนนะครับถึงจะเปิดนะใครรู้สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะ อ่า ก็จะเป็นอันนี้เลยศึกราชาเทพอสูรนะครับ นะก็เดี๋ยวอ่าใครยังไม่รู้วิธีลงก็เดี๋ยวผมแปะวิธีลงไว้ให้นะครับเป็นตัว i บริเวณขวามือนะครับตรงนี้นะ ขวามือนี้เลยนะครับนะก็จะมีระดับ Extreme กับ Hell นะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะผมให้แนะนำเป็น Extreme เนาะเพราะว่ามันจะง่ายในการลงนะครับ นะอ่า เพราะว่ามันใช้แค่เนี่ยสีอย่างเดียวนะครับ ลงสีให้ครบเนี่ย มันก็ผ่านแหละนะครับนะอ่านี่ก็จะมีอันนี้นะครับ ใช้สีให้ครบเนี่ยก็ผ่านละ แต่ถ้าเป็นระดับ Hell เนี่ยมันจะมีเรื่องอ่า อ่าความสามารถของ skill นะครับนี่ ก็จะมีโจมตี skill buff skill อ่า debuff ต่างๆ skill ตั้งค่า skill ฟื้นฟูอย่างนี้ แล้วก็ phase สองเนี่ยจะเป็นตาม rank นะครับ ก็ลงได้ ปีหนึ่งรอบต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องใช้เหรียญ นะครับ เหรียญตัวละครที่เราสุ่มซ้ำๆมา ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ้งหรือเหรียญเงิน เหรียญทองอะไรเนี่ย ก็แล้วแต่จำนวนในการใช้นะครับ เพื่อเปิดในการลงอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะนะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับอ่า การหาเหรียญปลุกพลังนะครับ ให้ได้เยอะๆนะ ก็นี่เยอะ <laughs> ผมคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นการหาได้เยอะที่สุดแล้วนะครับนะ โดยไม่เติมนะครับ นี่คือเยอะสุดละนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีทรัพยากรในการลงดันเนี่ยเยอะแค่ไหนเนาะ อ่าต่อไปนะครับก็ปลุกดาวแหลมเนี่ยก็ประมาณนั้นนะครับ ก็แนะนำว่าอ่าเน้นตัว meta meta พี วี พี กับ พี วี อี ไว้ก่อนนะครับ อย่างละตัวก็ได้นะครับ หรืออย่างละสองตัวก็ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะทรัพยากรที่เรามีนะครับนะ อ่าจริงๆก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะครับ คิดว่านะค่อยๆทำไปนะครับ เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะนะ ค่อยๆฟาร์มไปแล้วก็ อ่าเหลือเราค่อยมาทำตัวที่เราแบบว่าอยากทำก็ได้นะครับนะอันนี้ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่แล้วก็คนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ แล้วก็พยายามตามระบบอยู่นะครับผมนะ อ่าก็ยังมีอีกหลายระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แล้วแต่ว่า <laughs> อ่า เลิกเล่นไปตอนช่วงเวลาไหนเนาะเออ ก็ถ้าเหมือนเดิมนะครับ ใครอ่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถอ่าคอมเมนต์ถามได้นะครับ ผมแนะนำเป็นคลิปใหม่ๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้อธิบายยากอะไรเนี่ยผมก็จะคอมเมนต์อธิบายให้แล้วกันนะครับนะหรือถ้าไม่ได้แบบไปฟาร์มของตรงไหนก็อธิบายใต้คลิป <laughs> นะครับ พิมพ์อธิบายให้นะครับนะ อ่าแต่ถ้าเกิดอันไหนมันต้องใช้คลิปเนี่ยก็ อ่าผมอาจจะดูว่ามันอ่าเนื้อหามันเยอะน้อยแค่ไหนนะครับนะถ้าเนื้อหาเยอะก็เป็นคลิปยาวถ้าเนื้อหาไม่เยอะมากก็อาจจะเป็นคลิปสั้น นะครับผมนะ อ่าสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมนะไม่มากก็น้อยมากๆนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ